สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาไมค์ช็อต ไมค์เบา ไมค์มีเสียงรบกวน ขณะบันทึกเสียงลงโปรแกรม Bandicam นะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้ท่านมาคลิกเลือกที่รูปลำโพงนะครับ คลิกขวาแล้วก็เข้าไปที่ Recording Device นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่าง Pop up ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้ท่านเลือกไปที่ Recording แล้วก็มาเลือกที่ตัวไมโครโฟนนี่นะครับ สังเกตดูจะมีเครื่องหมายถูกเป็นสีเขียว แล้วก็เวลาพูดเราจะมีความดังของเสียงขึ้นขึ้นลงลงนะมีคลื่นเสียงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้มาเลือกที่ เลเวลนะครับ เลเวลนี่คือการปรับความดังของเสียงพูดที่จะไปออกลำโพงนะครับ ถ้าต้องต้องการให้เสียงดังมากหรือต้องการปรับเสียงให้เบาลงก็เลื่อนได้ตามความเหมาะสมของการใช้งานนะครับอลองเลื่อนดูได้ครับ พอเลื่อนขึ้นมันก็จะมีเสียงดังขึ้น ส่วนตัวไมโครโฟน boost เนี่ยจะเป็นการปรับเสียงให้ดังขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ถ้าท่านเลือกปรับไปที่ ยี่สิบ เดซิเบล ก็จะสังเกตเสียงจะดังขึ้นใช่ไหมฮะแต่ผมขอแนะนำว่าให้ใช้แค่ สิบ พอกำลังดีนะครับ ส่วนหัวข้อถัดไปให้เลือกหัวข้อ Enhancement นะครับ เลือกมาที่ Immediate Mode แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ สาม หัวข้อนี้นะครับ เพื่อป้องกันเสียงรบกวนที่จะออกมาขณะอัดวิดีโอนะครับ แล้วกดโอเค ต่อไปเปิดโปรแกรม Bandicam ขึ้นมานะครับ เข้าไปเลือกที่หัวข้อวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วมาที่การตั้งค่า แล้วก็มาที่หัวข้อเสียงนะครับ อุปกรณ์เสียงหลักเนี่ยให้ท่านเลือกเป็นไมโครโฟนนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสียงรองให้ท่านเลือกเป็น Win เจ็ด Sound นะครับ Win เจ็ด Sound เสร็จแล้วกดตกลง เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าค่าที่เราเซตไว้เนี่ยเสียงออกมามีเสียงรบกวนหรือเปล่า หรือว่ามีเสียงพูดออกจากการบันทึกเสียงไหม เรามาเริ่มทดสอบเลยนะครับ กดไปที่บันทึก แล้วก็สังเกตดูว่าคลื่นเสียงที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ย ลองสังเกตดูถ้าเราพูดอยู่มีเสียงคลื่นขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยแสดงว่าไมโครโฟนเราสามารถใช้งานได้แล้วยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าติดปัญหาด้านใดยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ